อยากกินแหลมเจริญอะไรก็ได้
ยังเรียกกินแหลมเจริญซีฟู้ดก็เกินไป
อยากกินปลาหิมะทอดน้ำปลาแต่จริงๆอยากกินแกงส้มปลาคังไอ้ก๊อฟ
กูทำได้แต่ตำบักหุ่งอะเอาป่ะ
แกงส้มปลาคอง แกงส้มปลาคังแล้วก็ชะอมปลาดุกอุย
เดี๋ยวผมโอนให้เพื่อนๆผมเลยคนละ 2-3 พัน
จานนี่จานไปกินร้านอีปองรางนี่จานตามคลิปดิ
แกงป่าหอยจุ๊บด้วยไอ้ก๊อฟ
เอ้ากูลืมเอากล่องพยาบาลมาโอ้โห ช่วยเฟิร์นจนประสาทจะเสีย
กูขอตึงๆนี่ผีตัวเนี้ย
ขอตึงๆ
กูวิ่งมากลางแมปละ
มิสเตอร์ไรเฟิลมาเล่นตัวหล่อที่นะ
เฮ้ยเดโมกอก้อนว่ะ
เฮ้ย
ก็ให้มันแค่ทีเดียว
เฮ้ย
จริงๆ ผมให้มันแค่ทีเดียวพอโอ้มันไม่ไล่ผมอ่ะมันรู้ว่าใครของชิง
เฮ้ย
มันมาฟาร์มอ๋อมันรู้แล้วว่าทำไมไม่ไล่
เดี๋ยวกินลาบร้านเยโน
มีคนปั่นแตกนะ
เฮ้ยโดดดิ
กูโดดแล้วกูโดดแล้ว
มันทืบอย่างแรงเลย
โอ้มันไม่ยอมไล่กูอ่ะ
เนี่ยเขาดูนะถ้ากูนั่งอยู่อย่างเงี้ย มันจะไม่รู้เว้ย
กูจะดูกูจะดู
กูฉีดวัคซีนซีโนแวค
อ่ะเดี๋ยวมึงดู
กูรีบฉีดไปไหมก๊อฟ
มันไม่เห็นจะโดดมาตามเลย
ไอ้ก๊อฟกูรีบฉีดไปไหม
อย่ารีบฉีดถ้าอาการยังไม่ค่อยดีออกอ่ะ
อาการออกแล้วอาการออกแล้ว
ไอ้เฟิร์น มันมาทางนี้
เฮ้ยเอ้ยรีบพวกมึงรีบลากออกไป
โอ้โห
อะไร
หมอก
อะไร
พี่เอก
ควัน
ก๊อฟ
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้ซอมบี้ <laughs> ซอมบี้มันดักอยู่ข้างบนมันยืน
เออ อะไรอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้กระโดดลง
รอกูเลย
ซอมบี้มันกระโดดลงมาหาผมในห้องน้ำ
เฮ้ยพี่เอกอะไรเนี่ย
แม่งเอ้ย
นี่ผมปั่นไฟไม่ได้
ซอมบี้มันดักอยู่ข้างบนแม่งถือแส้รอกูเลยเมื่อกี้
ฮะ กระโดด ลงไม่ได้หรอ
ซอมบี้มันกระโดด
มันโดดไม่ วัวโดดลงมาแล้วมันถือแส้รอกูเลยเมื่อกี้อ่ะ
เอ้า
มันถือแส้นะ
แล้วก็โดดลงมาทำไมวะ
อ้าวซอมบี้มันดักกูอยู่ตรงบันไดมันเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ย
โซ่แส้ มึงเข้าใจไหมโซ่แส้กุญแจมือไอ้ก๊อฟ
ตัวแส้กุญแจมืออะ
ตัวใส่กุญแจมือจับมัด
มึงชอบไหมโซ่แส้กุญแจมือไอ้ก๊อฟ
ชอบโดนนะ
แล้วชอบเทียนไข่ไหม
ชอบ
เอาเฮ้ยพี่เอกมาจากไหนวะ
อุ้ยซอมบี้มาอีกแล้วโอ้โหทุกที่ที่กูไปซอมบี้ย่อมจะมา
เฮ้ยดูหนูดิดูหนูดิ ดูหนูดิ
เฮ้ยพี่เอกอยู่ไหนวะ
ห้องน้ำ
เหมือนคนหาเล่นใหม่เลยเนาะโวยวายเหมือนคนหาเล่นใหม่เลย
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมานี่ ไอ้ก๊อฟ
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
คนเราก็ต้องฝึกกันไป
ไอเจ
เราก็ต้องฝึกฝันฝึกฝนกันไป
มันเอาซอมบี้เดินไวมา
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอกล้ม5 เครื่องเหรอ
เอาโซโห 5เครื่องอ่ะคนเนี้ยมึงว่าไง
What มันตีกูโดนได้ยังมันฟาดกูโดนได้ยังไงวะน่ะ
เอา
ไอ้ก๊อฟมึง save ชื่อไปเลย
ก็ แซ่ในมิซิสน่ะ
ไอ้ก๊อฟถ้าเกิดจบเกมมึง
ไม่ใช
save ชื่อไปเลยนะมึง
่มันแซ่ในเมซิสมันตีกูโดนได้ไงกู
save ชื่อไปเลยนะ
กูจะจำไว้เลยว่าคนนี้เล่นโหด
หักไปอีกทาง
มึง save ชื่อ
มันตีอีกทาง
killer ตัวนี้ไปเลยนะ
พลัง
ฆาตกร
มันตีพี่
แซ่เน
หัวโล้น
เอกล้ม5
มิซิสไง
จะไม่โหดได้ยังไง
เครื่องอ่ะ กูช่วยกูดึง
ไม่กลับไม่กลับอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
กูดึงแบบขึงขัง
อะไรเฟิร์นไม่เห็นมีอะไรเลยในห้องเนี้ย
มี
มีตรงไหนเราบอกจุดสิ
ก็จุดที่โทเทมไฟมันชอบเกิดไง
อะไรของมึงวะ
จุดที่โทเทมไฟมันชอบเกิดนะ
ห้องนั้นน่ะมันมีอยู่ที่เดียวเลย
โทเทมไฟปลอมอย่าไปหาถอนนะ มันไม่อยู่กับกูแล้วทีเนี้ย
ไอ้เฟิร์นมาอยู่ให้กูก่อนดิ
เอา
โอ้เรียบร้อยครับ ใครสรรหาด่านมาไว้เฮีย
พี่โด ช่วงนี้ชี้แนะ ขอนำเสนอ
เรายังสองเครื่องอยู่เลยนะฮะ
กูรู้สึกว่ากูแบบว่ากลายเป็นเด็กเลยว่ะไอ้เหี้ย
ล้มแล้วร้อง ลงมาไหมจาน
ลบแล้วร้องลงไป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 
เอก
เฮ้ยซีโนแวคเรืองแสง ดูดิดูดิโอ้โหการปรับภาพ
โอ้ย ตัวใครตัวมันไปแล้ว
99 99 99
อยู่กู
99 99 99ใครอยู่ข้างบนอ่ะชั้นบนชั้นบนมาหน่อย99แล้ว
ส้นตีน
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟกู99แล้ว
กู
โอ้โห
เร็วๆ
มาอยู่นี่ไง
กดไต่ยากไม่ทันได้ไงวะไอ้เหี้ย
ฆาตกรตัวนี้มันโหดเกิน
โอ้ยมันเอาพี่
นอนไม้เฟิร์นนอนไม้เฟิร์น
99 มันจะโหด
เอกลงห้าเครื่อง
นอนไม้เฟิร์นนอนไม้เฟิร์น
มากๆแล้วนะ
มันเอาพี่เอก
นอนไม้
มันอยู่ไหนเนี่ย
มีแพรขึ้นมา
มันรู้ได้ไงว่ามึงอยู่นั่นวะ
ไม่รู้
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟหลบก๊อฟหลบ
มันผมล้มล้มแล้วร้องไงเมื่อ
มันรู้มันรู้มันรู้
ไม่
กี้ผมล้ม
ไอ้เฟิร์นมาเฟิร์นมา โอ้โหไม่ทันละ
เฮ้ยกูมา
โอ้ยต้องแสงต้องแสงต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยต้องแสงดาราปาจิงโกะ
แสง
โอ้
รีบปั่นเร็วทีม
กูเหนื่อยวะ
ต้องแสงดาราปากระบอกตาด็อกเตอร์พี
สองเครื่องอยู่เลย
ล้มลองล้มลองลืม
ด็อกเตอร์พีอร่อยไหม
ด็อกเตอร์พีอะไรอะ
ด็อกเตอร์พีต้องมีอย่างน้อยกี่ตัว
ด็อกเตอร์พีมีอย่างน้อย4 ตัวนะ
อะไรกันวะเนี่ยโอ้กูเหนื่อยวะ
อะไรกันเนี่ยงงไปหมดแล้ว
เชี่ยตัวนี้ตึงเกิน
โซโหเหนื่อยแล้วนะโซโหเหนื่อยแล้วนะ
ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึง
<laughs>
เชี่ยตัวนี้ตึงเกิน
ไอ้เหี้ย
อย่าเหนื่อยเลยเล่นเกมแค่นั่งอยู่เฉยๆหยุดหยุด แล้วถ้า9 เดือนล่ะ
9 เดือนก็ออกลูก <laughs> มึงเข้าใจไหมออกลูกอ่ะไม่ใช่คลอดลูกนะออกลูก
กูขำพี่เอก
หิวแตกอีกเย็ดเข้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูขำอยู่
พี่เอกอย่าหัวร้อนพี่
เอ้ยยังไม่ล้มยังไม่ล้มตรงที่จุกอยู่
ปั่นอยู่ห้องน้ำปั่นอยู่ห้องน้ำ50%ปั่นอยู่ห้องน้ำ50%
เครื่องที่กูปั่นไว้ตอนแรกเสร็จหรือยังวะน่ะ
ตรงที่ล้ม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 มีรูนมีอะไรสักอย่างโท
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
รูนเฮีย
เทมไฟ
รู้เรื่อง
อะไรมันไม่มีรูน
ไม่รู้มันมีโทเทมไฟอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันอาจจะนี้เปล่ากินความหวัง
ก็ช่างมัน
มันอาจจะมีกลืนกินความหวังอันโหดร้ายก็ได้นะ
อันโหดร้ายหรือเปล่า
ความหวังความเฮียอะไรช่างแม่งเถอะ
ช่างแม่งนะ เฮ้ยมาห้องน้ำไหมเฟิร์น
จานนิดนึง
พังโทเทมก่อนได้ไหมพังโทเทมก่อนได้ไหม
จานวิ่งไปผิดฝั่งแล้ว
ก็มาดิครับ
กูดึงให้กูดึงให้กูดึงให้
จานไปดึงเลยจานไปถอดโทเทมเลยท่านั้นนะ
ให้ทั้งปี ยังไงกูไม่ลง
ถ้ามึงเหงา
ตรงไหนอยู่ไหนวะ
มึงลองมองขึ้นฟ้า มึงจะได้รู้ว่า
เรียบร้อย มาอีกแล้วนะ
สบาระเฮ่ไม่ใช่สบาระโฮ
เร็วเร็วเร็ว
เสียงส้นตีนอะไร
จำไว้นะไอ้สัตว์เสียงส้นตีนอะไรวะใครเปิดเหี้ยอะไรวะ
เร็วเร็ว
การจู๊ก็เหมือนคมดาบ ถ้ามึงสบาระหาบสบาระฮีบสบาระฮาบ
เฮ้ยไม่ถึก
เสียงเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยก็
อยู่ในร่องนี้
เสียงเด็กเฮียดิ
ปั่นไปปั่น
ไอ้เหี้ย
อยู่ในร่องนี้
เหลือ
เสียงเด็กเหี้ยแถวไหนวะ
อยู่ในร่องนี้อยู่ในร่องนี้อยู่
สองเครื่อง
ถ้ามึงติดตริดตริดติดติดตริดติด
ในร่องนี้
เฮ้ย
ติด
เฮ้ยเอาใหม่
โอ้โ
ติดติด
ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาคำเมื่อกี้ใหม่ดิ
ห
ความรักก็เหมือนยาพิษ ถ้ามึงติดตริดตริดติดติดตริดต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 ิด
เฮ้ยมันตามกูมาอยู่ชั้นใต้ดิน
ไอ้เหี้ยเสียงใครวะ คุ้น
เสียงเด็กเฮีย
<laughs> เฮ้ย
ถ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเหงา มึงลองมองขึ้นฟ้า
เฮ้ยอะไรกันวะ
มึงจะ
ไอ้
เนี่ย
ได้รู้ว่า
เฮีย
ทีมไอ้
สบา
ไอ้ก๊อฟ
เหี้ยทีม
ระเฮ่
ตบไป
กู
ไม่ใช่สบาระโฮ
บอกแล้วว่ามันไม่มี
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตีเจจะตีกูตีเจจะ
ไอ้ก๊อฟมึงบอกกูแน่ไอ้ก๊อฟกูแน่ไอ้เหี้ยก๊อฟไอ้สัตว์เว้ย
เพก
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วนะทีมอะไรวะเนี่ยมั่วไปหมด
มันทิ้งไหมมันมาเครื่องไหม
ทิ้งไป
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
สรรหาสรรหาสรรหาถอนไงกูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่บอกให้กูไอ้ก๊อฟ
พี่เอกบล็อก
บอกเหี้ยอะไรกูล้ม
พี่เอกบล็อก
โอ้ยไอ้เชี่ยนี่อยู่บนไม่ออกไปอีกโอ้โหแต่
ไอ้99 9 9
ช่วยด้วย
วันเนี้ย
9 9
กูมากูมา
9 9
ช่วยด้วย
กูมา
9 9 9 9
เฮ้ยมึงจะพูดอะไรกันเนี่ย เงียบๆเชื้อก็ยังไม่ติดนะแต่สรรหากลัวอยู่อ่ะ เอากูไม่ลงหรอกฆาตกรหัวโล้นตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยกอบบอกกูดิ
มึงยังไม่ตายเลย มึงไม่เคยโดนแขวนเลย
วิ่งเก็บลาย วิ่งเก็บลายทีวี
พี่เอกกับหนุ่ม
เอ
โอ้ยเหี้ย
จะตายแล้ว
า
โอ้ยซอมบี้ตีกู
โอ้โหซอมบี้แม่งอยู่ตรงนี้หมดเลย
ซอมบี้ตีกู
มีเครื่องที่จะปั่นค้างไว้บ้างไหมนี่ทีม
มันใจซอมบี้ตีกู
เรียบร้อย
<laughs> ซอมบี้ชื่อพี่โนด ฮิวกูฮิวกูฮิวกูฮิว
พี่โรตีกู
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
กูซอมบี้
ไปแล้วไอ้
มานี่ก่อนมา
แต่นี้
เหี้ย
นี่ก่อนมานี่ก่อน
ซอมบี้เต็มเลย
มาเร็วๆต้องแสงต้องแสงมานี่เร็วๆ
ต้องแสงดาราปลากระป๋อง
กูเจ็บอยู่กูเจ็บอยู่กูไม่ได้กลัวอะไร
กูไม่เจ็บไงกูไม่เจ็บไง
ฮิวกูฮิวกูฮิวกูมีบาร์บีคิวนะมันมาถูกนะไอตัวเนี้ยบอกไว้ก่อนสบาระฮึม
ต้องแสงดารา
มั่วไปหมด
นี่แปลว่าอะไรวะ
สบายเลยมันก็จะบึ้มบึ้ม
อันเจวิ่งไปไหนมาปั่นมันไม่มีวัคซีนแล้ว
นี่ไงนี่ไงปั่นไฟนี่ไง
มา regroup regroup
ปั่นไฟบ้างไอ้ก๊อฟไอ้ไก่ไอ้เฟิร์นน่ะปั่นไฟบ้าง
regroup regroup regroup
รีบปั่นดีรีบปั่นจะเฟส2แล้วเนี่ย
จะเฟสสองแล้วเนี่ย
มึงยังโดนแขวนอีกทีหนึ่งมึงจะกลัวอะไร
เออ
ข้างล่างตามกูมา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 เอ้า
ดูกูดิดูพี่เอกดิพี่เอกยังไม่กลัวเลย มึงไม่รีกง regroup รีกัปอะไรหรอไอ้ก๊อฟ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยมันปลาเอ้ยมันตีทะลุอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
What the fuck?
ดูภาพเกมดิทุกคนโอ้โห
โห
Dead by Daylight
มันขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
กูจูแบบว่าวนไม้กับซอมบี้อยู่นะตอนเนี้ย
แล้วลากมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้วะเนี่ย
อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ
พวกแปลกๆว่ะ
เฮ้ยกูไปละ
รีบเปิดประตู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 
ไปไปไปเปิดประตูออกเลยประตูออกเลยประตูออกเลย
ไม่ออกไม่ออกช่วยดิเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย no one no one
ไม่ให้ออก
โนวัน
เฮ้ย no one no one no one
ไอเฟิร์นมึงใช้สิ่งนั้นเหรอมึงโกงนะ
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
เราใช้สิ่งนั้นแล้วก็จะมีความสุขได้โดยไม่ยาก เพื่อนอยู่ข้างบนข้างล่างบอกหน่อย
เรียบ
เฮ้ยตัวเทพอะไรวะน่ะ
โนวันแตก
อุ้ยเฮียติดต้องแสง
มันใส่เซต มันใส่เซตตีทีเดียวล้มหมดเลยเนี่ย
โอ้โหห้องวีทีม
โอ้โหปล่อยปล่อย
มึงบอก
โอ้
ปล่อยปล่อย
มันดิมึงบอกมาคำเดียวดิ
ไม่เสียสละไม่เสียสละ
ช่วยได้ไม่มีล้ม
ไม่เสียสละไม่เสียสละใจชนะก็ไม่เกิด
ช่วยได้ไม่มีล้ม
ใช่ครับผม
ช่วยได้ไม่มีล้มโอ้โหดีจุกให้ตั้งนาน
ช่วยกูทีซอมบี้ช่วยกูทีช่วยกูทีช่วยกูที
เฮ้ย
ดึงหน่อยดึงหน่อยทีม
ช่วยกูที ช่วยกูที
กูจะ
มันไม่มี
กูไปแล
ฟังใคร
โนวันแล้ว
้ ว
เฮ้ยกูจะฟังใครดีวะนะ
ไอ้ก๊อฟไปแล้วอ่ะ
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ไอ้ก๊อฟมึงไวไปเปล่า
จาน มันไม่เฝ้ามันไม่เฝ้าจานมันหายไปแล้วมันหายไปจากแมปเลยจานเรื่องจริง
เฮ้ยบีบบีบบีบกูบีบกูเจอแล้วเจอกูเจอกูบีบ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 
เรียบร้อย จุกฟรีอีสปอร์ต เร็ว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 จานไม่อยู่ตรงนี้
เนี่ยน้องรู้ป่ะถ้าผมโดดลงไปปุ๊บ
มันไม่อยู่ตรงนี้มันหน้าประตูนะมันมาหน้าประตู
จานมันไม่อยู่ตรงนี้จริงๆมันไม่อยู่จริงๆไม่ได้ยินเสียงอะไร
มันจะต่อยผมปั๊บเลย
มันหน้าประตูนะ
เลย
เฮ้ยแต่มันอยู่กับผมมันอยู่กับผมแต่มันอยู่กับกูอะ
มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย จะอาจจะมองผิดหรือเปล่า
จานให้ซอมบี้ช่วยดิให้ซอมบี้ให้มันตีแล้วมันเราจะวิ่งเร็วออกประตู อ้าว
จุกฟรีอีสปอร์ตนะอย่างนี้นะ
สวยแล้วสวยนะทับเบิลทีมทับเบิลทีมบ้างไม่ใช่ฉันไม่ใช่ทีมนะพวกมึง
เออเสียหนึ่งดีเสียหนึ่งดีกว่าเสียสาม
ดีกว่าเสียสามดีกว่าเสียสาม
ดู แต้มดีกว่าดูแต้มดีกว่า
ดูแต้มดีกว่า
ดีกว่าเสียสามดีกว่าเสียสาม
<laughs> มีคนบอกให้ดูแต้มดีกว่า
ดูแต้มทำไมวะ
นับจากล่างนะ
<laughs> เออดูแต้มทำไมวะ
นับจากล่างนะโหดสุดมาก
น้องๆ ไอ้เพื่อนบอกให้ดูแต้มมีอะไรวะ
ความเก่งนับจากล่างนะ
ดูแต้มทำไมเขา 20,000 กันหมด
เออ มีอะไรวะดูแต้ม <laughs>